สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม งานกล้วยไม้ที่ดอกทนอลังการนะครับผม เอื้องคำกิ่วนะครับผมคำกิ่วกล้วยไม้ป่าแท้อีสานงานกอนะครับผม งานกอหมดเลยดูครับผมกอนี้ประมาณ 3 กิโล กอนี้ประมาณ 3 กิโล เอื้องคำกิ่วเป็นกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมอันนี้เป็นไม้ป่าทางภาคอีสานใต้นะครับผมค่อนข้างทนแดดนะครับผม ดอกบานนานครับผมคำกิ่วแล้วก็ทนงานเป็นกอมาสวยเลยนะครับผมจัดจำหน่ายเพียงถูกๆเลยราคาโปรโมชั่นนะครับผม1กิโล600 บาท1กิโล600 บาท ขอค่าส่ง 70 เก็บปลายทางนะครับผมอันนี้กอหนึ่งก็ประมาณกิโลนะครับผม1กิโล600 บาท ขอค่าส่ง 70 ปลายทาง พิเศษเลยนะครับผมพิเศษ2กิโล1,000 บาทส่งฟรี2กิโล1,000 บาทส่งฟรีนะครับผมพิเศษเลยโปรโมชั่น5กิโล5กิโลเพียง 2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเอื้องคำกิ่วนะครับผม งานกอสวยแบบนี้เลย โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม 0959418988 เอื้องคำกิ่วแบบนี้ก็ประมาณ 1 กิโลครับ 1 กิโลกำลังพอปลูกเลยงานฟอร์มสวยหมดเลยนะครับผมงานกอนะ1กิโล600 บาท ขอค่าส่ง 70 นะครับผม2กิโล1,000 ผมให้พิเศษไปเลยส่งฟรีพิเศษโปรโมชั่น5กิโล2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ครับ เอื้องคำกิ่วงานไม้กอสวยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปรูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วก็หลังคลิปเลยนะครับ เอาไปลุ้นดอกเองนะครับผมอันนี้นะเป็นไม้ป่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปและกดติดตามใหม่ครับ สวัสดีครับ